มวลมนุษย์ภัยพิบัติน้ำจะท่วมโลก แผ่นดินจะไหว มนุษย์ที่ดีถึงจะรอด หมู่ชนควรทำดี ให้มนุษย์มีการปฏิบัติ มวลชนทุกหมู่เหล่าต้องปฏิบัติ พระเจ้าผู้สร้างโลก มองเห็นมวลมนุษย์กำลังจะทุกข์ยาก ล้มหายตายจาก เวลานั้นใกล้เข้ามา มนุษย์เท่านั้น ที่จะช่วยตัวเองได้ จงทำตัวเองให้ดี จงมีจิตที่ดี จึงจะรอดพ้น ไม่มีใครช่วยใครได้ แผ่นดินจะกลืนกิน มิรู้สิ้นชีวิตเท่าใด ผู้ที่จะรอดปลอดภัย ต้องอยู่ในศีลธรรม พึงรักษาชีวี อย่าคิดว่าตายแล้วดีกว่าอยู่ ต้องอดทน ผู้รอดจากภัยพิบัติคือ ผู้ที่ต้องอยู่ต่อ เป็นผู้ที่ต้องช่วยกัน ปรับสภาพจากเหตุการณ์ที่ผ่านพ้น แต่กว่าจะถึงตอนนั้น มนุษย์ก็แสนสาหัส ทุกข์ยากอดอยาก ยากไร้ปางตาย ไร้ความทรงจำก็มี เพราะขาดการเตรียม ด้วยความไม่รู้ มนุษย์ต้องพบวิบากกรรมชีวิต ทุกชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกลำบาก มนุษย์เป็นผู้ทำทุกสิ่งด้วยมือ ของมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่มี ไม่ใช่ใครที่ไหนทำ เวลาใกล้เข้ามา ทุกขณะความตายกำลังเข้ามาใกล้ตัว ก่อนถึงเวลาก่อนถึงวันนั้น มนุษย์ผู้ซึ่งกระทำการทำลายมนุษย์ด้วยกัน มันต้องพินาศเช่นกัน การกระทำของมันผู้นี้ ทำให้มนุษย์จำนวนมากมายสิ้นชีวิต คลายไปไม้ร่วง มันหวังว่าจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินทั่วโลก แต่แล้วความหายนะเข้ามาครองโลกแทน ความพินาศเต็มไปหมด ความหวังย่อยยับ ปัตตภีเต็มไปด้วยเลือด ศพกาดเกลื่อนเลือดทาแผ่นดิน ชีวิตสูญสิ้นสิ้นไร้ผู้คน มีแต่ความตายที่เห็นชัด ความดับสูญครั้งใหญ่ของมวลมนุษย์ และสัตว์ในโลก ความตายเป็นผู้ชนะ ผู้แพ้คือผู้กระทำความชั่วร้าย ผู้ที่ตายทั้งหมดเป็นผู้โชคดีกันนั้นหรือ ผู้ที่รอดเป็นผู้โชคดีกันนั้นหรือ มิใช่ทุกอย่างคือกฎแห่งกรรม วิถีแห่งกรรมมาจากที่ใด ทำไมมวลมนุษย์จึงต้องรับความดับสูญ เพราะชีวิตกับความตายเป็นสิ่งที่คู่กัน ไม่อาจหลีกเลี่ยง ไม่มีทางหนีพ้น โอกาสผู้ที่รอดหมายถึง ผู้อยู่ต่อเพื่ออนาคตโลก ผู้ทำลายดับสิ้นสูญ โลกร้อนระอุมีแต่ไฟ เถ้าถ่านท่วมท้นแผ่นดิน น้ำเป็นพิษ สารเคมีท่วมท้น เชื้อโรคสารพัดชนิด กัดกินผู้คน ผู้ที่รอดแสนสาหัส ทุกข์ยากรอความตาย ผู้มีบุญจะออกมาช่วย รักษาชีวิตผู้คนมากมาย จะรอดชีวิตจากโรคร้าย การรักษาไม่ต้องใช้ยา เป็นวิชาที่ไม่มีใครรู้จัก คนผู้นี้รักษาผู้คนไม่หวังสิ่งใด เพราะเป็นหน้าที่ก่อนเกิด การรักษาไม่ต้องมาพบตัวผู้ป่วยอยู่แห่งใด รักษาได้ไม่ต้องมา ถึงเวลาไม่ต้องค้นหา โรคจะหายเอง เศรษฐกิจตกต่ำต้องการผู้แก้ไข ทั่วโลกวุ่นวาย ขาดอาหาร น้ำตาเนืองนอง ศพลอยฟูฟ่อง เพราะน้ำหลากมา น้ำตาไหลริน ไม่มีใครได้กินอิ่ม มีแต่ความทุกข์ ความเศร้าโศกครอบคลุม คนทั่วโลกไม่ต่างกัน ทุกที่มีแต่ความเศร้า การสูญเสียของมวลมนุษย์ แต่ก็มีบางประเทศฟื้นตัวเร็ว การฟื้นตัวของบางประเทศรวดเร็ว เป็นประเทศเล็กๆ ประเทศที่เคยยิ่งใหญ่สูญเสียหนัก การพัฒนาเริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ช้า ทุกอย่างจึงกลับกัน ประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจ กลายเป็นผู้ยากไร้แทบไม่น่าเชื่อ เคยมีเงินเหลือเฟือต้องฝืดเคือง ยิ่งกว่ากินเกลือ โลกไม่พ้นวิกฤต ความทุกข์ยังครองเมือง ผู้อ่อนแอจะไม่รอด อากาศหนาวหิมะถล่ม น้ำแข็งละลาย น้ำป่าหลาก ความทุกข์ยากทับถม คนตายเพราะความหนาวทุกข์ทับถมทวี กว่าจะรู้ความดื้อรั้น ความเชื่อยาก ทำให้มนุษย์ได้รับบทเรียน แต่ไม่เข้าใจ เพราะความตายมาเร็วเกินไป ไม่ทันรู้ตัว มนุษย์ไม่ทันได้คิด ไม่มีโอกาสเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะไม่บรรลุธรรม ต้องมีชะตากรรม เวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้ ทุกชีวี ผู้รู้เหตุการณ์รอเวลามีน้อย ความไม่แน่นอน ความไม่มั่นใจ คิดว่าไม่เกิด จึงทำให้การเตรียมตัวไม่พร้อม อาหารไม่พอ น้ำดื่มไม่มี หมอก็ป่วย คนไข้ก็มากมาย โรคที่เป็นก็หายาก ผุพองทั่วร่างกาย โรคร้ายทั้งสิ้น เกาะกินร่างกาย กัมมันตภาพรังสี สารเคมี เชื้อโรคมากมี ทำร้ายร่างกาย อาหารเป็นพิษ ยาปฏิชีวนะช่วยไม่ได้ โรคระบาดทุกหย่อมหญ้า ชีวิตร่วงเหมือนผักป่า ไม่มีเวลา มีแต่ชีวิตที่สิ้นไป กว่าเถ้าจะมอด กว่าน้ำจะลด กว่าเชื้อโรคจะหมดสิ้น ชีวิตสิ้นไปไม่รู้เท่าไหร่ ความอดทนต้องสูงสุด ไม่มีเสียงนกร้อง มีแต่เสียงโอดครวญ ความเจ็บปวดครองเมือง การครั้งนี้กว่าจะสิ้นสุด ไม่มีใครล่วงรู้ความไม่แน่นอนเที่ยงที่สุด ทุกชีวิตกว่าจะผ่านพ้นเหตุการณ์สุดแสนลำบาก นอกจากผู้คนจำนวนหนึ่งอย่างรู้ เตรียมรับสถานการณ์ ผู้คนเหล่านั้นมีโอกาส เป็นผู้อยู่รอด ชาวโลกกว่าครึ่งโลกที่ล้มหายตายจาก ล้วนแล้วแต่กรรม ฟ้าจะใสอีกครั้ง เมื่อฤดูฝนร่วงหล่น ละลายสิ่งต่างๆ ฝนจะชุ่มโชก สิ่งที่ร้ายจะกลายเป็นดี แต่ก็ต้องใช้เวลาพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่ ช่วยกันทำนุบำรุงรักษาทุกประเทศต้องพัฒนา เหมือนยุคเก่าย้อนมาแต่เจริญรุ่งเรือง กลายเป็นโลกยุคใหม่ วิทยาศาสตร์ล้ำหน้าชาวประชาหน้าใส คนที่เหลือจากเหตุการณ์มีความคิดเปลี่ยนไป ไม่มีแล้วความคิดเก่าๆ ทุกอย่างเปลี่ยนไป แม้แต่ความคิดของคนเปลี่ยนแปลงไปหมด ลดทิฐิจิตใจดี มีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การแข่งแย่งชิงดีแทบสิ้นไป มนุษย์จิตใจร้ายยังมีอยู่ ความเมตตาค้ำจุนโลก ทุกสางโศก ผู้มีเมตตาธรรมปรากฏ เพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือกัน บำรุงรักษา ผู้มีจิตเมตตาเปิดโฉมหน้า แต่ไม่ปรากฏตัว ได้ยินแต่ข่าว ร่ำลือไปทั่ว เพื่อนมนุษย์ทั่วโลกต่างยินดีชื่นชม เหมือนพระเจ้ามาโปรด คนทั่วโลกต้องการหมอรักษา หาหมอไม่ได้ โรคที่ระบาดไม่มีในตำราและไม่มียา แก้ที่โรคระบาด ความตายมาเยือนชีวิตมนุษย์ได้สำนึก กว่าจะรู้ตัว เกือบจะรู้ตัว เกือบจะตาย ผู้ที่ตายไม่ได้รู้ตัวสำนึกในบาป คนที่เหลือล้วนคิดได้ ความตายผ่านพ้นไป ผู้มีบุญช่วยเหลือผู้อื่น ไม่กลัวเหนื่อย ไร้การแบ่งชั้น ทุกคนเสมอภาค ความดีความพยายามผู้สร้างโลก ไม่ปล่อยให้มนุษย์ ทุกข์ทรมานสู้กับความตาย นิมิตหมายใหม่ ประกอบกรรมดี ละเว้นความชั่ว รักษาความดี อยู่ในศีลในธรรม ตั้งมั่นในการปฏิบัติ อย่าเห็นแก่ตัว ทางสายกลางช่วยเหลือผู้อื่น จงมองตนเอง อย่ามัวรอเวลา ความว่าง จิตตั้งมั่น ปล่อยใจวาง จิตเป็นหนึ่ง และมีสติ คนที่สามารถทำได้เช่นนี้ ทางสายใหม่คือการหลุดพ้น ผู้ที่ทำได้ไม่ต้องมาเกิดตามวัฏจักร ทางสายนี้มีมานาน ตั้งแต่เด็กดำบรรพ์ ผู้ที่รู้และเข้าใจ พยายามศึกษาผิดบ้างถูกบ้าง เพื่อหาทางหลุดพ้นจากกิเลส พระเจ้าเบื้องบนเฝ้ามองดู ใครทำอะไรไม่รอดพ้นสายตา การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตา มีการบันทึก ผู้ที่รอดตายต้องมีจิตใจเข้มแข็ง อดทนต่อสถานการณ์ ไม่ใช่ง่ายกับสิ่งที่เลวร้าย มนุษย์ต้องอดทนให้ได้ กาลเวลาผ่านไป ผลที่ได้รับต่างทุกทั่วหน้า จิตใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเวลานั้นมาถึง สภาวะคับขัน ผู้เข้มแข็งจะรอดพ้น ความอดอยาก ความพลัดพราก คืบคลานเข้ามา ความลำเค็ญ ผู้คนโอดครวญ ชีวิตทุกผู้ทุกนามรอความหวัง อย่างสิ้นหวัง แต่จะรอสภาวะเช่นนั้น ใครจะทนได้ ยอดคนชีวิตมืดมนยิ่งกว่าความมืด หนทางมองไม่เห็น สิ่งลี้ลับ ผู้คนแตกตื่นได้ยินเรื่องราวอันมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์นั้นไม่เคยปรากฏตั้งแต่สมัยพุทธกาล มาจนสู่ยุคปัจจุบัน มนุษย์จะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ในยุคนี้ ผู้ซึ่งไม่เคยได้พบเห็นความมหัศจรรย์ จะมีโอกาสได้เห็นต่อจากนี้